สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้เรามีของเข้าร้านของเข้าสต็อกนะครับ ตัวนี้เป็น Mini Projector ที่มีระบบ Wi-Fi นะครับนี่ครับสัญลักษณ์ Wi-Fi Time to Play นะครับ Wi-Fi Home Theater Projector นะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือเรารุ่นใหม่ๆนะครับ เราสามารถที่จะปล่อยสัญญาณจากมือถือเรามาเข้าที่โปรเจคเตอร์แล้วก็ฉายออกจอได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น New Upgrade นะครับ เป็นตัวอัปเกรดมาใหม่นะครับ ภาพคมชัดสูงขึ้นมาทีเดียวนะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้า Mini Projector ตัวนี้นะครับ LED Projector แล้วนะครับ หลอดเป็นหลอด LED Projector นะครับ สามารถใช้ได้ 30,000 ชั่วโมงทีเดียวนะครับ ตามสเปคเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ เป็น New Upgrade ตัวนี้มีระบบ Wi-Fi นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น UB10 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาเป็น UB10 ตัวนี้ก็เอาไปต่อกับเครื่องเล่น DVD หรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ถ้าใครจะต่อกับโทรศัพท์มือถือจะต้องไปหาสายเอาเองนะครับ ซึ่งสายหายากมากนะครับ เหมือนที่ผมบอกผมเคยมีอยู่หนึ่งสายต่อกับ Samsung Note 4 ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ มีลูกค้ามาขอซื้อสายนั้นไปแล้ว ผมก็หาไม่ได้เลยตอนนี้นะครับสำหรับตัวนี้แต่ตัวนี้นี่ Wi-Fi เลยครับ Wi-Fi ready นะครับ Wi-Fi นะครับ ต่อกับมือถือออกโปรเจคเตอร์เลย Wireless Make Infinite Vision นะครับ นี่มีสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ นี่สัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ เป็น Home Theater Projector นะครับ Entertainment Projector หลอด LED นะครับ ใช้ได้ 20,000 ชั่วโมงเหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ 20,000 ชั่วโมงเช่นกัน แต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาไม่มี Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับตัวนี้ขายในราคา 3,000 บาทนะครับ ค่าส่ง 100 บาท ตัวนี้ตัวธรรมดาขายในราคา 2,600 บาท ค่าส่ง 100 บาทนะครับ สรุปแล้วก็คือ 2,700 รวมส่งตัวนี้ 3,100 รวมส่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ